วันนี้นะครับเรามาไขข้อข้องใจกันนะครับ ว่าเราชาร์จโทรศัพท์มือถือแต่ละครั้งเสียค่าไฟกี่บาทนะครับ แล้วก็ มาดูนะครับ ค่าไฟครับในการชาร์จมือถือ 1 ครั้งนะครับ กำลังไฟของหัวชาร์จเรานะครับ 5 วัตต์นะครับ เราชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมง นะครับ ก็ค่าไฟเราตอนนี้ก็ประมาณหน่วยละ 4 บาท.18 สตางค์นะครับ ดังนั้นหากชาร์จมือถือ 1 ครั้ง ค่าไฟจะอยู่ที่ประมาณ 4 บาทนะครับ อย่างไรก็ตามหากชาร์จมือถือด้วยหัวชาร์จที่มีกำลังไฟสูงขึ้นนะครับ ถึงแม้จะทำให้ชาร์จไฟได้เต็มเร็วขึ้น แต่ว่า ก็ต้องเสียค่าไฟมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ อีกเรื่องที่น่ารู้คือค่าไฟในการชาร์จมือถือนะครับ ยังขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้มือถือของแต่ละคนด้วยนะครับ เช่น หากใช้มือถือบ่อยก็ต้องชาร์จบ่อยส่งผลให้ค่าไฟในการชาร์จก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็หายสงสัยกันเสียทีนะครับว่า เราชาร์จมือถือนะครับ จะเปลืองค่าไฟมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ อยู่ที่ 1 ครั้ง ต่อ 4 บาทนิดๆนะครับ ก็ อยู่ที่หัวชาร์จเราครับ 5 วัตต์นะครับ นี่ครับก็ หายสงสัยกันทันทีนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ